น้องปีใหม่ ลูกสาวแอฟทักษอร อินเนอร์ได้แม่มาก โพสท่าสุดเป๊ะกับลุคอาหมวยคนสวย เป็นทายาทซูเปอร์สตาร์ตัวน้อยที่แฟนๆ ติดตามและเอ็นดูกันหนักมากสำหรับน้องปีใหม่ ลูกสาวคนเก่งของคุณแม่นางเอกสาวแอฟทักษอร อย่างล่าสุดตรุษจีนปีนี้ น้องปีใหม่ก็ทำเอาพี่ๆ ยิ้มแก้มแตกกับการจัดเต็มเป็นอาหมวยน้อยที่อินเนอร์จัดเต็มสุดๆโดยล่าสุดคุณแม่แอฟทักษอรได้โพสต์ภาพลูกสาวน้องปีใหม่จัดเต็มแปลงโฉมเป็นอาหมวยตัวน้อย ทั้งเสื้อผ้าหน้าผมจัดเต็ม และที่เอาแฟนๆเอ็นดูหนักมากก็เพราะว่าอินเนอร์ของหนูปีใหม่ที่มือกรีดพัดหน้าก็อินเนอร์จัดเต็มร้อย ทั้งสวยน่ารักฉายแววนางเอกตามคุณแม่แอฟมาแล้วงานนี้ทั้งคนในวงการและแฟนๆ แห่เข้ามากดไลค์และคอมเมนต์ภาพของน้องปีใหม่กันอย่างล้นหลาม ต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าโพสได้แม่มาก อินเนอร์มาเต็มเลยลูก มาพิมพ์เดียวกับแม่แอฟเลย ท่าโพสเป๊ะมาก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ